ห้าแถวนะ ถึงจะดันมาเต็มจอแบบนี้ กี่ตัวหนึ่งตัวสองตัวโอ้โห ถ้าสองตัวก็ได้แค่สองแถวทุกคน ต้องลุ้นให้มาทั้งหมดห้าแถวมา จะมาหรือเปล่าทุกคน จะมาหรือเปล่าแบบนี้เต็มจอไปดี เออ เท่าไหร่เท่าไหร่ มาสวยๆทุกคนเงินรางวัลก้อนโตไปช็อตนี้ มาสี่พันคำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีทุกคนมา วันนี้เรามาอยู่กับเกมแวมไพร์ของเรานั่นเองเออเกมนี้ หลายคนหลายท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่นะทุกคนมันเป็นเกมที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถูกลืมสำหรับเกมแวมไพร์ของเรา วันนี้เราจะมาขุดค้นมันขึ้นมาเล่นนะ วันนี้เรามาอยู่กับทุน แปดร้อย ทุกคน สี่ร้อย รับไปเลย แปดร้อย โปรโมชั่นโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย รับไปเลย สองร้อย สองร้อย รับไปเลย สี่ร้อย สูงสุด หนึ่งพัน รับไปเลย สองพัน นะสำหรับเกมนี้แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยแค่หนึ่งก็เริ่มได้แล้วนะทุกคนสูงสุดจะอยู่ที่โอ สองพัน กันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เท่าไหร่ดีเอามา แปดร้อย วันนี้มาเริ่มที่ ยี่สิบ เลยละกันสำหรับแวมไพร์มาดูตารางรายจ่ายแบบรวดเร็วกันเลยทุกคน โอเค สัญลักษณ์ scatter เป็นรูปปากของแวมไพร์เลยแบบนี้ทุกคน แล้วก็นี่แพงที่สุดกรอบสีทอง เลขสิบถูกที่สุดนะมามี feature โอ้โห เต็มจอแบบนี้สวยใช้ scatter ทั้งหมด สาม ตัว มีแค่ สิบ รายจ่ายเท่านั้น แล้วก็ไม่สามารถซื้อ feature ได้นะ ต้องหมุนหาเองเท่านั้นไป เริ่มก่อนเลย ห้าสิบ รอบทุกคนเปิดเทอร์โบลุยกันยาวๆ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ มายังไง สี่สิบ รอบ โอ้โหลุยกันไปเลย เออ มาไม่แนะนำให้ทำตามนะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะทุกคน มาแบบนี้เป็นฟีเจอร์สุ่มสัญลักษณ์ โอ้โห วายดันมาแถวหน้า มาแค่ หก ตัวเท่านั้นทุกคน ต้องมาต่ำๆประมาณ สามถึงสี่ แถวนะ ถึงจะคุ้ม โอ้โห ตอนนี้ลงมาเหลือเท่าไหร่แล้วทุกคน ลงมาเหลืออยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ แล้วนะ เออ วันนี้จะได้เล่นหรือเปล่าสำหรับ scatter สามตัวของเรา หมุนหาอย่างเดียว มาแบบนี้สุ่มเป็นอะไร สุ่มเป็นตัว อืมอันนี้มันคือตัวอะไรทุกคนตัว J เหรอ โอ้โหทำไมมันแปลกๆนะ เออ น่าจะเป็นตัว J แหละทุกคน เพราะว่ามาตอนนี้ลงมาเหลือ เจ็ดสิบสอง โอ้โห ไม่น่ามาแล้วทุกคน เหลือ สี่สิบ สุดท้ายสัญลักษณ์ scatter มา สี่ ตัว เอ้ย ไม่ใช่ สี่ ตัว สาม ตัวนี่หว่าทุกคน โอเค สุ่มเป็นนี่นะ สัญลักษณ์นี้ โอ้โห มาเฉยเลย ทุกคนเหลือ สามสิบ สุดท้ายแม่ รอดทุกคนเรารอดแล้วนะแบบนี้ โอเค เราต้องลุ้นให้มาเยอะที่สุดนะทุกคนมาทั้งหมดมีห้าแถวหกแถวทุกคนเราต้องลุ้นให้มาทั้งหมดห้าแถวนะถึงจะดันมาเต็มจอแบบนี้กี่ตัวหนึ่งตัวสองตัวโอ้โห ถ้าสองตัวก็ได้แค่สองแถวทุกคนต้องลุ้นให้มาทั้งหมดห้าแถวมาจะมาหรือเปล่าทุกคนจะมาหรือเปล่าแบบนี้เต็มจอไปดี เออเท่าไหร่เท่าไหร่ มาสวยๆทุกคนเงินรางวัลก้อนโตไปช็อตนี้มาสี่พันกันเลยทีเดียว โอ้โหเอาจัดทุกคน มา ไปกันต่อสี่รอบสุดท้ายและท้ายสุดทุกคนมาลุยกันยาวๆ จะเป็นอย่างไร โอเคมาอีกสองแถวโอ้โหทำไมไม่มา สามถึงสี่แถวนะทุกคนเมื่อกี้มาเต็มจอไปเลยก็มาเต็มจอไปดิ แวมไพร์ของเรานะบอกแล้วเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถูกลืมแต่เราไม่ลืมนะเราเล่นวนไปเรื่อยๆทุกคนมาช็อตนี้ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ โอ้โหช็อตเดียวเต็มจอ สี่พัน ทุกคน ขยับขยายเลยละกันไปที่สี่สิบแล้วนะจังหวะนี้ ไปอีกสามสิบรอบทุกคนมาเล่นอีกแค่สามสิบรอบก็พอถ้าไม่มานี้เราก็ควรพอแล้วนะทุกคนเออ มา ลุยกันยาวๆสัญลักษณ์ scatter มาเฮ้ยสามตัว โอ้โหแล้วสุ่มด้วยตัวแพงด้วย และตัวนี้คือตัวที่แพงที่สุดในเกมนี้นะทุกคนสำหรับสัญลักษณ์โอ้โหแวมไพร์สีทองของเรามา แม่มันมาเบิ้ลว่ะทุกคนมันมาเบิ้ล โอเคขอหกตัวเหมือนเดิมได้หรือเปล่า ถ้ามาหกตัวคือคุ้มทุกคน โอ้โห ว่าแล้วทำไมให้เราง่ายจังทุกคน เข้ามาฟรีนี่เอง ไม่มาเลยอ่ะ ทุกคนดูดิหมดโคตรเร็วนะอุตส่าห์เข้าได้มาแค่ห้าร้อยสี่สิบสี่เท่านั้นเองโอ้โห ไป ลุยกันต่อสิบเก้ารอบสุดท้ายและท้ายสุด จะเป็นอย่างไรทุกคนตอนนี้ลงมาเหลืออยู่ที่ สี่พันสองร้อย แล้วนะเออ มาโอ้โห ขอแบบบึ้มบั่มซัมเบ้หน่อยได้หรือเปล่าเอาแบบนี้สุ่มเป็นตัวแพงไหมโอ้โหสุ่มเป็น A ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ทุกคน A มา ช็อตนี้กี่ตัวทั้งหมดสี่ตัวโอเคดันมาด้านหน้าสวยๆเออ มาอีกช็อตนี้แปดร้อยเงินรางวัลก้อนโตไปดิ มาสองทีสุดท้ายและท้ายสุดโอ้โหพอละกันทุกคนวันนี้ แม่ได้มาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย กันเลยทีเดียวนะโอ้โห มาช็อตเดียวแต่เสียดายเข้า bet สี่สิบไม่มานะ มาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ